มารับเรือลำที่สองนะฮะ เรือชายฝั่งกำลังจะ เข้าเทียบท่าตอนนี้เวลา เท่าไหร่ เที่ยงคืนกว่าๆเกือบตีหนึ่งแล้วฮะ โอ้ยลมเย็นนะฮะลมฝนมาแล้วครับดู เมฆหมอก เมฆที่อยู่ด้านบนนะครับมากับพายุเลยครับ คาดว่าน่าจะประมาณหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้านี่ ถล่มมาแน่นอนฮะ ลำนี้เป็น เอ็น พี ชุมพรนะครับ พี่ในท่ามาแล้วฮะ ค่อยๆไหลเข้ามานะครับ ไหลไหลเข้ามาเทียบ มีเรือ เรือตกหมึกนะครับหลงมาคันลำนึง กำลังกู้อวนอยู่ สักพักก็น่าจะออกไปฮะ นี่ครับ เอ็น พี ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับเก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ลำนี้รับไปแปดสิบใบฮะ โยนไปแล้วครับโยนเชือกมีเชือกหัวเรือ เรือเปล่านะครับตีเรือเปล่ามารับ หลังจากเรือใหญ่ออกนะฮะมีเรือเล็กเข้ามา เนี่ยดูเชือกครับโอ้โหเท่าขาเลยฮะ น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ สาวอวนเก็บอวนแล้ว โอ้โหลมเย็นๆมาครับมาพร้อมกับฝน เทียบเสร็จแล้วครับขึ้นเชือกหัวเรือแล้วก็ท้ายเรือ เดี๋ยวพร้อมโหลดนะฮะเดี๋ยวเราปากระวาง ขึ้นเรือเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ ที่ท่าเทียบเรือแหลมฉบัง วิถีเรือเล็กชาวประมงฮะ